สินค้าเหมือนกันทำยังไงถึงจะขายได้นะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ แทนที่เราจะขาย Product หรือว่าสินค้าแล้วก็บริการ เราเปลี่ยนจากขาย Product เป็นขาย Solution นั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราเน้นขาย Product หรือว่าขายสินค้าแล้วก็บริการค่ะ สินค้าเหมือนเหมือนกันนะคะ ราคาไม่ได้ต่างกันมาก เราเองก็จะไม่ได้เป็นที่แตกต่างนะคะ เราอาจจะสู้กันด้วยราคา แต่ถ้าวันนี้เราขาย Solution Solution คืออะไร คือการแก้ปัญหาให้กับลูกค้านั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าอาจารย์เองหรือว่าครูเองเนี่ยนะคะจะซื้อลิปสติกสักหนึ่งแท่งโอเคไหมทีนี้ถ้าหากว่าเราจะขายลิปสติกนะคะ เราเองเนี่ยนะคะอาจจะบอกว่าเอ้ยลิปสติกเนี้ยมันดียังไงนะคะแล้วก็มันช่วยอะไรได้บ้าง ก็คือจะจบเพียงแค่นั้น แต่การขาย solution คือหมายความว่าไม่ได้แนะนำแค่นะคะลิปสติกว่ามันดียังไงนะคะ แต่เราสามารถที่จะแนะนำไม่เพียงแต่ลิปสติก เราอาจจะแนะนำว่าเรามีความเชี่ยวชาญด้านเกี่ยวกับการดูสีลิปสติกที่เหมาะกับโทนสีผิวหรือเหมาะกับอาชีพการงาน อาจจะไม่ใช่เราก็ได้ค่ะ เราอาจจะใช้เป็นในรูปแบบของการเชื่อมนะคะความสัมพันธ์กับคนอื่น คือผู้เชี่ยวชาญด้านนี้มาเจอกับลูกค้าโดยตรงนะคะ แบบนี้เป็นการขายยุคใหม่นะคะ เพราะอะไรคะลูกค้าไม่ได้แบบเรียกว่าแก้ไขปัญหาแค่ลิปสติกอย่างเดียว เพราะเราสามารถดูองค์รวมของลูกค้าว่าคนที่ทาลิปสติกนั้นเนี่ยเขามีความต้องการด้านไหนนะคะ เช่นอาจจะดูดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ใช่ไหมคะ หรืออาจจะต้องการความมั่นใจ เราสามารถแนะนำได้ค่ะว่านอกจากลิปสติกแล้วเนี่ยเราแนะนำโทนสีที่เหมาะกับลูกค้า หรือลิปแบบไหนเหมาะกับการใช้งานแบบนี้ หรือบางครั้งเราก็เคยแอบได้ยินว่าอ่าโทนสีแบบนี้ทำให้เรียกว่าเป็นการเสริมโหงวเฮ้งก็เป็นไปได้ หรือทาลิปแบบนี้จะทำให้ลูกค้านะคะทาลิปแบบนี้เหมาะกับเสื้อสีอะไร เราสามารถแนะนำนะเพื่อนของเราหรือนะคะ partner ของเราที่ขายเสื้อนะคะที่ดูเกี่ยวกับสีผิวได้ หรือดูเกี่ยวกับโหงวเฮ้งได้ เห็นไหมคะเขาเรียกว่าเป็นการขาย solution ที่สามารถแก้ปัญหาลูกค้าได้หลาย ๆ หลาย ๆ อันน่ะ โดยไม่จำเป็นว่าเราต้องขายลิปสติกหรือสินค้านั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ของเราก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรานะคะฝึกขายไม่ได้ขายแค่ Product อย่างเดียว เราลองฝึกขายนะคะจาก Product เป็นการขาย Solution หรือแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าเป็นองค์รวม แล้วเราจะมียอดขายที่เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ